สวัสดีนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาสอนการลงโปรแกรมออกแบบนะ เป็น CATIA นะครับ P2 เวอร์ชัน5 R21 นะครับ GA ครับ ก็เมื่อคุณโหลดมาก็จะเป็น มันจะเป็นไฟล์เนี่ย เฮ้ยผมกดผิด มันเป็นไฟล์ WinR ฮะ ประมาณ9 part 9 part เสร็จแล้วนะครับให้เปลี่ยนชื่อเป็น 01 ถึง 09 เลย เรียงลำดับที่โหลดมาเลย ก็คลิกขวานะครับแล้วก็เลือก อันสุดท้ายเนี่ย เฉพาะ part เฉพาะ 01 อันเดียว part 1 อันเดียว แล้วคุณก็จะได้ตัวนี้มา แล้วคุณก็ได้แตกไฟล์มาก็จะได้ตัวนี้นะครับ วิธีการลงนะฮะ มี Windows 32 บิต 64 บิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแคกนะ แคก แคก ให้ไฟล์ไปเก็บไว้ที่ไหน โอเค 64 บิต ของผมเป็น 64 บิตนะครับ วิธีเช็คเนาะ มาที่ My Computer นะครับ แล้วก็ Property นะครับ ก็จะเป็น 64 บิต จะมีเขียนบอก System นะครับ ปิดทิ้งไป ขั้นตอนต่อไปนะ เลือกเอาของ Windows ของตัวเองแล้วกัน คลิกขวานะ แล้วก็เลือก แตกไฟล์เลยก็ได้ เลือกแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์อันสุดท้ายสุดนะ แตกไฟล์อันสุดท้ายสุด เพื่อที่จะลง แต่ที่นี้ผมไม่แตกไฟล์แล้วกัน ผมจะจำลองไดร์ก็คือมันเป็นไฟล์แผ่น ไฟล์ ISO นะครับ ผมก็จะจำลองไดร์ ISO ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ผมใช้ Utela ISO นะครับ คลิกขวาของผมเนาะ ใครที่ไม่มีก็ เนี่ยแตกไฟล์ไปเลย ผมใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เนี่ย Drive เปิดเข้ามาของผมก็จะเป็นอย่างนี้ 64 บิต เปิดเข้าไปเลยครับ Run Setup เลย ก็รอให้มันจนเสร็จละ รอให้มันขึ้น อะไรอ่ะ แป๊บนึงนะมันเป็นไร รีใหม่ก็ได้ ก็รอนะ อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวมันค้าง ก็ปล่อยให้มันลงไปเลย มันโหลดไป เพราะว่าไฟล์พวกออกแบบเนี่ย มันต้องใช้สเปคคอมสูงนะครับ ถ้าคอมสเปคต่ำๆอาจจะลงไม่ได้ หรือไม่ก็ ใช้ไม่ได้เวลาลงเสร็จ นานมากเลยอ่ะ ผมลงโปรแกรมเยอะนะฮะ มันเลย เต็มไปหมดเลย ทั้งโปรแกรมทั้งเกมเนี่ย ช้าจัง ต่างนี้ก็กด next ไปเลย ดูไว้นะ กด next ไปเลย ตอบ yes ครับ โอเค ตอบ yes next ไป ไปเรื่อยฮะ ไปเรื่อย ไปเรื่อยเลย ไปเรื่อยเลย ไปเรื่อยครับ next ไปเรื่อย ก็ install ไป วางนี้แล้วก็รอให้มันจนเสร็จนะ อ๋อหนึ่งเพิ่งได้ 1% เอง เดี๋ยว มาบอกวิธีอีกตัวหนึ่ง ก็คือไอตัว ไฟล์ crack นะครับ อ่านไฟล์ crack เนาะ ไหนวะ crack นะครับ ตัวนี้ ก๊อปได้นะ ก๊อปมาวางตรงนี้ก่อน ทำอะไรให้ดู ก็คือเปลี่ยนนามสกุลมันก็คือ txt นะครับ ต้องใส่จุดก่อน จุด txt นะฮะ แล้วก็ ใช้โปรแกรมโน้ต ใช้ตัวโน้ตเนี่ยเปิด อันนี้ก็จะบอกวิธีการลงนะครับ ก็คือ ว่าให้ลงอะไร ลงอะไรบ้างเนาะ ก็ ขั้นตอนแรกมันก็จะให้ลง เลือกลง 64 บิต หรือว่า32 บิตนะ แล้วแต่ อ่านตามนี้เลยก็ได้ เลือกลง3อันนะ ใครเป็น64หรือใครไม่แน่ใจก็ลงตัวนี้แล้วกัน โอเคเนาะ มันก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ไว้เปิดอ่าน แคกเอาไว้เก็บที่ไหนนะครับ สำหรับ 64 บิตก็ตามนี้เลย ก๊อปไฟล์ไปวาง ไดซี โปรแกรมไฟล์เนี่ย System B21 Win 64 Coach เป็น ก็แทนตัวนี้ไป โอเค เดี๋ยวแป๊บเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมพอดคลิปก่อนเนาะ เพราะว่ามันใช้เวลานานมาก ดูดิ เพิ่ง 7% เองเนี่ย กี่นาทีแล้วเนี่ย 8 นาที โอ้ ระยอม แป๊บนึงนะ พอดคลิปก่อน มัน 100% แล้ว รอมาเนิ่นนานนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเข้าสู่ว่ามัน 100% แล้วมันจะเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณเนี่ย ติ๊กถูกตรงคำว่า ติ๊กถูกออกก่อนนะ ตัวนี้นะ ย้ำนะครับ ต้องติ๊กถูกออกก่อนนะ ติ๊กถูกออกนะ แล้วกดฟิตติดไปเลย แล้วก็ปิดเน็ตครับ ตามจริงต้องปิดเน็ตตอนลงนะ ผมลืม โอเค ปิดเน็ต ปิดเน็ตนะครับ สำหรับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการแคร็กนะครับแบบง่ายง่ายผมว่ามันง่ายสุดแล้วแหละแคร็กแบบนี้นะ ก็คือเป็นการแคร็กแบบลากวางเนาะนำไฟล์เก่าที่มีเนี่ยไปแทนไฟล์ใหม่นะครับ ไปแทนไฟล์เก่า เนาะ ของผมผมเก็บไว้ที่ ของผมเป็น 64 บิตนะครับ ของใครเป็น 632 ก็แคร็กตัวนั้นนะ โอเค มันให้ไปที่ เนี่ยไดซี Program Files เรา ทีละนิดเลยแล้วกัน ทีละขั้น มาที่ MyCom นะครับไดซี Program Files อะไรวะเนี่ย ไดซี Program Files System ตัวนี้อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อ ก็ B21 แล้วก็ Win 64 หรือเปล่า Win 64 นะครับ แล้วก็ close โค้ดเราอะไรต่อวะ โค้ดนะครับเบิ้ล เบิ้ลธรรมดา ไหนเนี่ย เบิ้ล เบิ้ล โอเค แล้วก็ and over แล้วก็นำไฟล์ตัวนี้นะ copy copy แล้ว ก็มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็กดทับไฟล์เก่าไปเลย กดอันแรกนะครับ ก็คือแทนที่ไฟล์เก่า โอเค แล้วก็ปิดทิ้ง ปิดทิ้งนะครับ ปิดทิ้งนะครับแล้วก็ปิดเน็ตด้วยนะ อย่าลืมนะ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ตัวโปรแกรมดู โอ้ ผม โทรศัพท์เข้าครับ แป๊บหนึ่งกดเปิดเยอะเกินไปนะครับเมื่อกี้ โอ้ กดดับเบิลคลิก ลืมดู เปิดเยอะเกินไป เต็มหน้าจอเลย โอเค ไม่คิดมากนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนนี้ก็กดโอเคไปเลย กดทิ้งไปนะ มันก็จะได้อย่างนี้มา ผมไปเปิดเยอะมันก็ขึ้น เปิดเยอะขนาดนี้ แรมก็พุ่งขึ้นสูงเลยสิ มันปิดกัน ปิด อ๋อเหลืออันหนึ่งนะแล้วก็ have ผมจะดู about CATIA นะครับ อันเนี้ย ประมาณนี้นะครับ ก็ มันบอกว่า โอเคแล้วแหละ ถ้าเปิดขึ้นมาแล้วไม่ขึ้นเวอร์ชันทดลองใช้หรือว่าไม่ให้ใส่คีย์ก็โอเคแล้ว โอเค แค่ตามนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ สวัสดี สำหรับการรับชม รับฟังนะครับ สวัสดีครับ